สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ อีกหนึ่งคลิปแล้วกัน มาสด้าแฟมิลี่ นะครับ มาสด้าแฟมิลี่ นะครับ Family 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 รถครอบครัว อ่า อะไรเนี่ย โกดังรถเก่า นี่โกดังรถเก่ามันต้องอยู่ในโกดังเนี่ย มัน มันออกมาบนถนนไม่ได้นะ ไม่งั้นก็จะเรียกโกดังรถเก่า เอ่อ คันนี้นะครับ ใส่สไลด์มาจาก ใส่รถสไลด์มานะครับ ทีแรกจะขับมาให้ แต่นี่สตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ท ไม่ได้ ใส่สไลด์มานะครับ วางเครื่อง ไดฮัตสุเทอร์โบนะครับ ติดก๊าซ แอล พี จี ซะด้วย เครื่องสามสูบติดก๊าซซะด้วย มันยังประหยัดไม่พอใช่ไหมเนี่ย <laughs> ติดก๊าซหัวฉีดนะครับ แอล พี จี ถังโดนัทนะครับ วางมาน่าจะทำมาหลายบาทอยู่นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ถามเจ้าของรถเยอะนะครับ ไม่อยากรู้หรอกว่าทำมาเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆทำมาแล้ว <laughs> ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นี่ก็คือระบบไฟมันรวนนะครับ พุบพับพุบพับพุบพับ เอ่อ เจ้าของ ซื้อ คอยอันใหม่มาให้ ติดก๊าซ แอล พี จี ถังโดนัทเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ไดฮัตสุเทอร์โบ โอ้โห เนี่ยครับ ซื้อคอยชุดใหม่มาให้เลยนะ งานวางเครื่อง สุดจัด งานแบบนี้กว่าจะเสร็จก็น่าจะหลายเดือนอยู่ละมั้ง ทั้งติดแอร์เดินแป๊บ พ่นสีห้องเครื่องให้ด้วยนะครับ ก็วางสวยอยู่นะ เขาก็วางเครื่องสวยอยู่นะ นะครับ นี่ซื้อคอยมาให้ใหม่เลย เป็นไง มันจะ มันจะไม่ได้เรื่องกว่าของติดรถหรอกครับ เพราะว่าของติดรถอ่ะดีอยู่แล้ว คอยนอกนะครับ คอยญี่ปุ่นเนี่ย แล้วเครื่องเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกสภาพแบบไหนนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำ ผมมาแค่ เอ่อ ทำให้รถมันใช้ได้นะครับ แต่เนี้ยผมไม่เปลี่ยนหรอก แล้วก็กล่องเนี่ยอยู่นี่นะครับ กล่อง กล่อง นี่ กล่องก็คือยัดมาไว้ข้างบน ยัดไว้แล้วก็ผมก็ดึงออกมาเนี่ย ใบสักปิดหนึ่งนะครับ เจ้าของสตาร์ทไม่ติด แล้วก็สายออยเกียร์รั่วด้วยนะ อันนี้ผมแก้ไขหมดแล้วนะครับ นี่สวิตช์แก๊ส อ๋อ สวิตช์แก๊ส <coughs> ก็ ก็วางมาสวยอยู่นะ วางเครื่องมาสวยอยู่ แล้วก็ทำภายในมาสวยอยู่ แต่มันมีปัญหาแค่ระบบสายไฟนะครับ ตึ้งนึง เกรดรุ่นเนี้ยมันหายากแล้ว เหมือนดัตสันสมัยก่อนอะนะครับ มันกองแกงกองแกงมาวิ่งอะมันไม่คืออะ ตัด อ่ะเครื่องติดแล้ว ครับ ทีแรกเจ้าของก็ว่ามันเดินพึบพับพึบพับ เดี๋ยวผมจะไปลองขับนะครับ กว่าจะรู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับระบบสายไฟเนี่ยนะครับกว่าจะรู้ว่ามันเป็นอะไรหา หาเข้าไปสิเช็คเข้าไปสินะครับ เครื่องติดเนี่ยเดินนิ่งแต่ไม่รู้เสียงอะไรดังก๊ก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 ในตัวเครื่องนะ นะครับ ดังก๊ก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 ไม่อันนี้ฝากระโปรงนะไม่เกี่ยวนะ ฟังดีๆนะมันจะดังก๊ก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 นะครับ สายตัวนี้แตกนะสายสายออยเกียร์นะครับสายออยเกียร์แตก เกิดจากอะไรไหม เกิดจาก มันไม่เหมือนมันไม่ได้รัดเข็มขัดอ่ะเหมือนก็มันแตกเพราะว่า แรงดันหรือเปล่า <laughs> หรือว่ามันเป็นรอยหลุดแล้วเราใส่ตอนใส่ไปไม่รู้แล้วระยะมันแค่นี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ดัดดัดท่อให้มันม้วนให้มันให้ตัวได้นะ ข้างล่างอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีน้ำรั่วอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆถ้าถ้างานวางเครื่องวางมาได้ ได้ไม่ถึงเอามาใช้งานได้ไม่เท่าไหร่ ถ้ามันมีปัญหาเราก็ควรกลับเอาไปให้เขาแก้นะแต่ทีนี้เจ้าของรถบอกว่า เอาไปว่าเขาไม่อยากจะคุยด้วยหรืออะไรไงผมไม่รู้หรอกนะครับแต่ อันนี้ก็คือเครื่องติดแล้วนะเครื่องติดแล้ว ทำอยู่พอว่างๆผมก็มาทำมาไล่นะครับแล้วก็จดเอาไว้ว่าทำอะไรไปบ้างนะ ท่อ นี่ถังแก๊สอยู่นี่นะครับ สามสูบเทอร์โบ ยังอยากยิงแก๊ส แต่มันแรงนะแก๊สนะถ้าจูนดีๆแรงนะครับไม่ใช่ไม่แรงนะ เดี๋ยวจะเอาออกไปลองนะเดี๋ยวเอาออกไปลอง เนี่ยฝากระโปรง รถเก่าก็อย่างเงี้ยครับรถรถสะสม รถสะสมก็ทำไปนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะ ไปลองดูซิว่าวิ่งแล้วมันจะสะดุดหรือเปล่านะครับ นี่แค่เดินเบามันก็นิ่งแล้วนะ แต่มันสะท้านหน่อยเพราะว่าแท่นเครื่องมันสะท้านนะ โอ้โหเปิดแอร์นะ อื้อหือกระหึ่ม ลมโคตรแรง สะท้านไปหมดเลย เออนี่นี่ เออ โอ้สุดยอด เทอร์โบนะเทอร์โบเนี่ยปิ้วปิ้วเลยแหละ ชวบ ชวบชวบ เห็นอย่างงี้อย่างงี้ ถ้าผมดูตามรูปการนี่หลาย หลายหมื่น โอ้ จะถอยอะไรวะยังไม่มีแรงเลย เออ น้ำมันเกียร์มันรั่วนะตอนแรกนะ ปั๊บ โอ้โห เกียร์เสียงดังมากเลย แค่แค่ฟังเสียงเกียร์ก็เบื่อแล้ว วูด โอ้ เอ้ยไม่ขึ้นเลยเว้ยแม่ ไม่เห็นมันคลิกดาวไปเลย มันคลิกดาวไม่ไปเลย อ๋อ น้ำมันมันวิ่งได้นะ น้ำมันวิ่งได้นะครับ แต่แก๊สเนี่ยพอ บูทมาเนี่ยปุ๊บ สะดุดเลยปื๊ด คือแก๊สมันจ่ายไม่พอนะครับ แก๊สจ่ายไม่พอเพราะว่าอะไรไหม น้ำมันมันวิ่งได้นะน้ำมันปกตินะครับเนี่ย น้ำมันปกติเลย เนี่ยไปเลยอ๋อ น้ำมันเนี่ยดีนะวิ่งดีนะ ฝนตกด้วย <laughs> เนี่ย น้ำมันวิ่งดีนะแต่แก๊สไม่ได้เรื่องนะครับ สงสัยต้องจูนใหม่ อันนี้ก็คือระบบ ไฟเนี่ยมันใช้ได้แล้วแหละนะครับทีนี้อาจจะได้ไปจูนแก๊สใหม่ จูนแก๊สก็ให้คนจูนนี่มันเป็นๆนะครับ มันเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับว่าการจูนแก๊สเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะ เครื่องเทอร์โบ เอ๊ะขับกลับบ้านนี่วะ ไม่คืออ่ะไม่คือ เพราะว่า Family เนี่ยของผมนี่ ผมไม่ค่อยได้วางนะครับเครื่องไดสุ ผมวางพวกเครื่อง K เลย <laughs> ไม่ K พวก Honda นะ เจ็ด เค อะไรอย่างงี้ เจ็ด เค หัวฉีดนะครับ เจ็ด เค หัวฉีด แรงกว่า อันนี้ขนาดมีเทอร์โบเบื่อตรงนี้แหละเครื่องไดสูเกียร์พวกนี้ เกียร์มันหอนนะ วูดวีดวูดวีดวูดมันไม่ใช่เสียงเทอร์โบนะ แล้วแก๊สก็จะ วิ่งไม่ดีเท่ากับน้ำมันนะครับ อันนี้ก็คือวิ่งใช้งานได้มาแล้วนะครับ ไม่มีสะดุดนะไม่มีสะดุดแต่ถ้าใช้แก๊สเนี่ยคือ เวลาเราลากบูทเยอะนะครับลากรอบแบบปื๊ดอย่างเงี้ย แก๊สมันจ่ายไม่พอนะครับแต่ถ้าขี่เรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยได้นะขี่เรื่อยเปื่อย จะจะจะหวังไม่เร่งแซงนี่ ยาก นะ <laughs> ครับต้องเปลี่ยนเป็นน้ำมันวิ่งถึงจะไปนะครับ รถพวกนี้มันก็วิ่งได้แค่เต็มที่ก็ เต็มเหนียวก็ร้อยเดียวร้อยเดียวก็เครื่องลั่นแล้ว อันนี้ขี่อยู่แถวนี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนเกจความร้อนเนี่ยก็ชี้เดเลย มันทำงานกลับด้านกันหรือไงก็ไม่รู้ เดินลงไปเมื่อกี้นี่ท่อก็ไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะ พัดลมก็ทำงานนะครับ อ๋อ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วตอนนี้ครับเพราะว่าต้องอันนี้เป็นงานแก้สายไฟนะครับ งานแก้สายไฟ เราก็ test ออกมา test ระบบเกียร์เปลี่ยน เอ่อน้ำมันเกียร์เนี่ยที่มันรั่วออกมานี่มันดำเลยนะเหมือน เหมือนเครื่องตัวนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เครื่องเกียร์ชุดนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเป็นผมนี่ก็คือผมจัดการให้เคลมให้หมดนะถ้าผมวางเครื่องนะครับแต่คันนี้ผมไม่ได้ทำนะก็ทำมาจากที่อื่นนะครับ ทำมาจากที่อื่นเขาทำมาแบบ ก็คือบิ้วใหม่ทั้งคันอะไรประมาณนี้นะครับเหลือแต่สียังไม่ได้ทำวางเครื่องใหม่ช่วงล่าง ท่อไอเสีย แอร์สายไฟ ระบบแป๊บเบรกทั้งหมดนะครับเขาทำมาหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะโอเคอยู่นะครับแต่ แต่มันติดปัญหาเรื่องมันไฟระบบไฟรวนนะ ใช้ระบบไฟเดิมลิงก์กับระบบไฟตัวใหม่มันก็ประมาณนี้ครับ ระบบไฟในรถเนี่ยของเดิมมันก็ใช้มามาไม่รู้กี่สิบปีแล้วอ่ะนะครับ อืม จะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนรถ เดี๋ยวจะไปเอาหัวฉีดนะครับเพราะว่า ยังไม่เสร็จเลยหัวฉีด คอยเสียสามหัว เปลี่ยนปลายแล้ว คอยทำงานพลาดนะครับผิดพลาดคอยจะช็อตนะครับ ถ้าผมเอามาใส่ Mazda เอ Mazda บี ที เนี่ย ถ้าเอามาใส่คืนเนี่ยโอกาสกล่องพังเลยนะครับ พอหัวฉีดมันทำงานสมบูรณ์นะมันจะต้องสั่งสั่งยกแบบปกสั่งยกเยอะประมาณนั้นนะครับ เนี่ยยังจอดอยู่เลย บี ที ห้าสิบ มันทำยากนะครับไม่ได้ทำง่ายๆนะ ใน ราคาที่ ตามใจลูกค้าเนี่ย มันทำยากนะครับมันไม่เหมือนอู่แบบ อู่ดังๆอู่ทำฟอร์ดมาสด้าเขาทำกันนะครับเขาเรียกเท่าไหร่ ก็จ่ายได้ <laughs> เออ เขาเรียกเท่าไหร่ ทำที่ไหนมาทำไม่จบเขาเรียกเท่าไหร่ก็จ่ายได้นะ แต่เขาทำจบไงนะครับเขาทำจบ ผมก็จบเหมือนกันนะครับจบเฮ <laughs> เออชึบมาเข้าบ้านนะครับจอดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนรถเอาคันอื่นไป เดี๋ยวไปเอาหัวฉีดก่อนนะครับจะขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับวันนี้แก๊สนะ ยังวิ่งแก๊สอยู่นะเครื่อง เครื่องก็เดินนิ่งอยู่นะ นะครับแต่มันสั่นสะเทือนในรถแค่นั้นแหละนะครับ เนี่ยรอบเดินเบาแล้วก็เร่งก็ขึ้นเลยนะบึ้นบึ้นบึ้น แต่เร่งเร่งขึ้นไม่สนุกเหมือนน้ำมันนะ น้ำมันฉีดดีกว่า แล้วหัวเทียนพวกนี้มันเป็นหัวเทียนเฉพาะนะครับพอเวลาเราเปลี่ยนไปใช้ก๊าซบ้างน้ำน้ำมันบ้างอะไรเงี้ยมันก็เครื่องมันอาจจะปรับสภาพไม่ทันนะครับ จริงๆมันใช้น้ำมันมันก็พอแล้วนะ พอไปใช้ก๊าซ มันจะไปไวนะเครื่องได้พวกไอ้เครื่องสามสูบเนี่ยนะครับ มันบางนะครับบ่าวาล์วบางวาล์วก็บางหน่อยเดียวยังจะไปติดแก๊สอีกเนี่ย <laughs> ติดเพื่ออะไรอ่ะ นะครับ สามสูบซีซีแค่นี้เองนะครับ มันไม่กินหรอกครับ ทำไมต้องไปติดแก๊สด้วยผมก็ไม่เข้าใจนะครับ อยากติดก็ติดไปนะครับก็เพราะรถก็คงไม่ได้ใช้หรอกมั้ง คงอาจจะเป็นแนวๆแบบโกดังอ่ะ <laughs> เก็บเข้าโกดังเข้ากุ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะครับ เอ่อ ก็คือตอนนี้ระบบไฟใช้ได้หมดแล้วนะระบบไฟนะครับใช้ได้หมดแล้ว ส่วนในที่ว่าผมแก้ตรงไหนอะไรก็ไม่ไม่ต้องมาสนใจนะครับเพราะว่าบอกบอกไปอธิบายไปก็ไม่เข้าใจกันหรอกนะครับแต่ยากนะครับ กว่าจะรู้ว่า มันไป มีปัญหากันตรงไหนเอาง่ายๆก็บอกได้ก็ว่าสายไฟช็อตนะครับ เนี่ยเห็นไหมแก๊สเนี่ยสะดุดแล้วนะครับ พลึบ แต่ถ้าน้ำมันจะไม่เป็นไรเลยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยดับไปแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทน้ำมันดิ หรือว่าเครื่องมันร้อน นี่น้ำมัน ดูได้น้ำมันจะเป็นไหม อืม เดี๋ยวไปดูได้มันร้อนไหมเครื่องอ่ะ เนี่ยน้ำมันไม่เป็นไรนะครับ ระบบน้ำมันไม่เป็นไรเลย เออ เดี๋ยวดูเลยเขาเขาต่อพัดลมมาในจังหวะอุณหภูมิร้อนด้วยหรือเปล่านะผมไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องรอนะครับเดี๋ยวดูพัดลมจะทำไหมถ้าเครื่องร้อนๆอันนี้ผมปิดแอร์นะ ปิดแอร์ อ่าอันนี้ step พัดลมทำงานแล้วนะครับนะก็ระบบไฟก็เป็นแบบนี้นะฮะ ระบบไฟปกติต้องเป็นแบบนี้นะครับเวลาอุณหภูมิได้ ถึงจุดในการทำงานพัดลมต้องหมุนนะครับ ไม่ใช่ว่าหมุนเฉพาะรอบแอร์นะ เนี่ยรถส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับตามสเปคโรงงานเลยนะครับ ก็ถือว่าทำงานครบนะ แต่ทีเนี้ยระบบแก๊สเนี่ยระบบแก๊สเนี่ยก็คือถ้าจะจ่ายไม่พอนะครับช่วงรอบเดินเบากับรอบช่วง boost มันมา boost เทอร์โบมา จริงๆรถพวกนี้ไม่ต้องไปติดแก๊สหรอกนะครับวิ่งน้ำมันอย่างเดียวก็พอแล้ว มันจะกินอะไรสักแค่ขนาดไหนเชียวนะครับ ติดแก๊สเนี่ยมันร้อนนะแล้วเออแล้วก็ต้องจูนเยอะนะครับ ยิ่งกล่องเนี่ยกล่องแก๊สเนี่ยต้องต้องรู้ด้วยนะว่ามันเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เนี่ยเวลาเมื่อกี้เนี่ยแก๊สดับไปเลยอยู่ๆแก๊สดับเลยนะครับ คือจ่ายจ่ายแก๊สไม่พอนะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยปกตินะเพราะว่าถ้าเครื่องร้อนเนี่ยพัดลมจะหมุนตลอด ข้อก็ยังไม่ได้นิ่มเออไม่ได้เบ่งอะไรนะจับได้อยู่นะครับ รอบเครื่องเนี่ยเครื่องก็เดินนิ่งอยู่นะ แต่สูบก็เครื่องก็เดินประมาณนี้ครับสามสูบ เครื่องสามสูบเนี่ยสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม ยางแท่นเครื่องนะครับยางแท่นเครื่องเนี่ยต้องดีนะครับถ้าไม่ดีนี่มันสะเทือนสะท้านเลยนะเครื่องสามสูบเนี่ย เคยเห็นไหมเออนี่พวกอเมร่ามาร์มิตซูบิชิมิลาดแอททาดนะพวกนั้นอะเครื่องสามสูบ จะเดินเขย่าพับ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 แต่ไปนั่งในรถนี่มันนิ่มเลยนะเพราะว่า ยางแท่นเครื่องเขาดีนะครับ ถ้าใช้ยางแท่นเครื่องเป็นยางแท่นเครื่องธรรมดายางแท่นเครื่องแข็งๆเนี่ยมันจะสะท้านเข้าไปในรถนี่แหละนะครับ คืองานพวกนี้มันต้องมองให้ขาดตั้งแต่แรกๆเลยนะตอนวางเครื่องนะครับ เน้นเลยนะครับเรื่องการใช้ลูกยางแท่นเครื่องนะครับขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมเดี๋ยว เดี๋ยวผมดูระบบแก๊สให้อีกทีนะครับว่าจะปรับตรงไหนได้ แบบเมนวลนะปรับแบบปรับมือนี่แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ